สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็อยู่บนถ้ำผาแด่นนะคะ นี่คือพญานาคค่ะ ก็กราบไหว้พระขอพรเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเน็ตไม่ดีนะคะหยาดก็เลยลงไลฟ์นะคะก็ขอทำเป็นคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ก็ขอเชิญชวน เอฟ ซี ทุกท่านขึ้นมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนถ้ำผาแด่นนะคะ สวยงามมากค่ะ นั่งรถสองแถวมา เพราะว่ารถเราจะจอดอยู่ลานจอดรถข้างล่าง นี่ก็จะหมุนรอบตัวเองให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นั่นก็คือพระธาตุ นะคะ ธาตุนะคะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น โยนเหรียญขอพรนะอธิษฐานแล้วก็โยนเหรียญเข้าไปตรง บาตรนะคะอยากไม่ถ่ายให้เห็นคนเนาะแล้วก็เดี๋ยวด้านหลังหยาดก็จะเห็นวิวสวยมากค่ะวิวของเมืองสกลนครนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเน็ตมันหลุดมากเลยก็จะถ่ายให้ดูครั้งแรกของหยาดที่ขึ้นมานะว่าทุกครั้งก็อยู่แค่ข้างล่างค่ะเพราะคิดว่าตัวเองขึ้นไม่ไหวเข่าไม่ดี แต่วันนี้ก็เดินรอบไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่าอิ่มบุญค่ะลมเย็นมากเลยวันนี้ขึ้นมาก็สภาพจิตใจดีมากเลยค่ะรู้สึกว่า ก็ขอพรท่านนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกป้องคุ้มครองเพชรรัตน์สาธรนะคะว่าใครคิดไม่ดีร้ายหรือว่าคิดร้ายอะไรกับเราก็ขอให้สิ่งต่างๆที่เขาคิดร้ายใส่ร้ายเรากลับไปสู่ตัวเขาเออเราไม่รับเอานะคะเราจะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนนี้เป็นพยานค่ะว่าเพชรรัตน์สาธรนี่ก็ จะคิดดีทำดีจะไม่ก้าวล่วงพระจะไม่ใส่ร้ายพระเจ้าหรือจะไม่ใส่ร้าย ให้ยูทูบเบอร์ช่องไหนหรือบุคคลใดหรือ เอฟ ซี ท่านใดนะคะแล้วก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี นะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เมตตาหยาดเพชรในการเป็นยูทูบเบอร์ที่ มาเปิดช่องที่บ้านกกอกนะคะแล้วก็ ชื่อช่องหยาดเพชรเตางอยหรือตอนนี้เป็นเจ๊เพชรปอยเปตนะปอยแปดนะคะก็กราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ไม่ว่าจะเป็นคุณทัชชิคาโก้นะคะคุณทัศนาเตชะจินดาน้องกุ้งพี่มาลัยพี่ใบตองพี่สมจิต แล้วก็ น้องมดตะนอยนะคะคุณสมเจตน้องหมูน้อยและอีกหลายๆท่านนะคะที่ไม่ประสงค์ใจเอ่ยนามแล้วก็ถ้าเกิดตัดเอ่ยนามไม่ครบนะคะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ทีมแม่โมน้องกิ๊กคุณวารีแล้วก็อีกหลายๆท่านเนาะน้องตุ๋ยแล้วก็ใครอีกคะเยอะมากเลยก็กราบขอบคุณนาสนมเอกอวตารจ่าเหินอวตารแล้วก็อีกหลายๆท่านที่กล่าวมาไม่หมดนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะที่เมตตากับเจ๊เพชรปอยเปรหรือป้าอึ่งหรือหยาดเพชรนะคะก็กราบขอบคุณค่ะวันนี้ก็ถือเป็นวันดีนะคะได้ขึ้นมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับว่าจะมาเติมแก๊สก็มีความรู้สึกว่าหลงทางไปหลงทางมาขึ้นมาเจอวัดนี้แสดงว่าดวงเรามีบุญก็ขึ้นมาแล้วก็ทำให้จิตใจสดชื่นมีความรู้สึกว่า คือคิดดีทำดีจะได้ดีนะคะ ก็มาขอพรท่านนะคะ ให้ท่านปกป้องคุ้มครองจนกว่าคดีจะจบนะคะ ก็เคารพคำตัดสินของศาลเนาะ แล้วก็ถ้าจบคดีก็จะกลับไปทำงานเป็นเจ๊เพชรปอยเปตนะคะ ที่อรัญญประเทศ ฝั่งติดกับอรัญญประเทศคือประเทศกัมพูชานะคะวันนี้ก็นี่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากไหว้แล้วช่วงที่ไม่มีเน็ตก็กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ำผาผาแด่นนะคะ แล้วก็พญานาคช่วยเป็นสักขีพยานในวิบากกรรม อ่าแล้วก็อะไรต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหยาดในการมาเป็นยูทูบเบอร์นะคะวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะ ได้ขอขมาแล้วก็ได้อ่า ขอพรกับท่านให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองหยาดว่าบุคคลใดยูทูบเบอร์ช่องไหนก็ตาม ที่ใส่ร้ายหยาดกลั่นแกล้งหยาดหรือพูดจาหมิ่นประมาทหยาดขอให้สิ่งต่างๆนี้กลับคืนตัวเขาด้วยนะคะ เพราะว่าคือชื่อเสียงหยาดไปหมดแล้วนะคะหยาดก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะว่าขอให้ท่านเป็นสักขีพยาน ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาใส่ร้ายก็รอคำพิพากษาค่ะและส่วนใครไม่ว่าอวตารนะคะที่ใส่ร้ายหยาดนะคะกฎชกรบุญลายหรือดารินที่พยายามใช้อวตารทำร้ายหยาดก็ขอให้เขามีอันเป็นไปในสิ่งที่เขาควรได้รับนะคะและแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงโทษแล้วก็ ยูทูบเบอร์ช่องใดที่กล่าวร้ายใส่ร้ายหยาดก็ขอให้เขามีอันเป็นไปรู้เห็นในภายในปีนี้นะคะ เอฟ ซี ก็อย่ากระพริบตานะคะว่าสิ่งใดที่ใครทำผิดก็ต้องน้อมรับโทษนะคะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะหยาดก็หวังว่า เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ช่วยเป็นสักขีพยานนะคะว่าสิ่งต่างๆที่หยาดกับ หลวงพ่อนะคะโดนหมิ่นโดนใส่ร้ายต่างๆรออีกไม่นานค่ะขอให้คำพิพากษาเป็นพยานนะคะให้ เอฟ ซี ได้รับรู้ว่าสิ่งที่ถูกกล่าวร้ายใส่ร้ายนี้ที่พึ่งสุดท้ายของหยาดกับหลวงพ่อคือ ศาลยุติธรรมค่ะนะคะวันนี้ก็มีความสุข เป็นวันดีมากๆที่ได้มีโอกาสมาโดยไม่ได้ตั้งใจและได้มาทำสิ่งดีๆหลายอย่างนะคะนะคะก็นี่ค่ะให้ เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ย มาแล้วก็ดู หมุนรอบตัวเองค่ะ เอฟ ซี สวยมากค่ะขอพรได้นะคะเนี่ย อาจก็ขอทำเป็นคลิปเพราะว่า เน็ตอ่อนมากค่ะ เอฟ ซี เนี่ย สวยมากนะคะจริงๆอยากจะพาเดินเที่ยวเยอะแต่ว่าปวดเข่าอ่ะเดินขึ้นเนินเยอะมากสูงมาก ก็มีความรู้สึกปวดเข่าก็เลย เอฟ ซี ดูตรงนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ ลมเย็นมากเลย เอฟ ซี ยอมรับเลยว่าลมเย็นสดชื่นแต่ว่าแดดธรรมชาติอ่ะเนาะ จิตใจร่มเย็นมากและเกิดไอเดียปิ้งหลายอย่างค่ะก็ทำให้ได้ มีวันนี้นะคะ นี่ค่ะลมเย็นเข้าไปถึงข้างในเลยตัวก็เริ่มแห้ง นะคะ นี่ค่ะหายากมากเพราะตอนสาวๆเราจะแข็งแรงนี่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หยาดกราบไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำเป็นคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะเป็นที่ระลึกว่าเราได้มีโอกาสมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำผาแด่น แล้วก็ขอให้สิ่งไม่เลวร้ายต่างๆที่คน พยายามยัดเยียดให้เราสิ่งไม่ดีขอขอกลับไปตัวของบุคคลนั้นที่ใส่ร้ายเรานะคะเพราะว่าอยากเชื่อค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้จะลงโทษพวกเขาเองนะคะส่วนกฎหมายพวกเขาก็ต้องรับโทษทางกฎหมายอยู่แล้วก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ให้กำลังใจหยาด นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านขอพรรับพรกันทุกท่านค่ะอธิษฐานอะไรค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อธิษฐานขอพรกันเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีอีกนะขอเป็นคลิปเดียวเลยนะคะให้ เอฟ ซี ได้เห็นความสวยงามขอพรเลยค่ะ เอฟ ซี อยากขอเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอผ่านไลน์เลยเนาะเพราะว่าเน็ตอ่อนมากค่ะ เอฟ ซี กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่ได้เอ่ยชื่อและไม่ได้เอ่ยชื่อรวมทั้งทีมฮักป้าส้มด้วยนะคะน้องอรุโนไทยน้องโมแล้วก็ทีมฮักป้าส้มทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ที่จาก เข้าใจผิดหยาดต่างๆนานาและผลสุดท้ายก็เข้าใจถูกต้องก็ให้อภัยหยาดแล้วก็กลับมาเป็นกัลยาณมิตรกันช่วยเหลือหยาดกับพระนะคะกราบขอบคุณทุกทุกท่านค่ะบุคคลใดที่หยาดไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขอโทษด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสมเจตด้วยนะคะทีม เอฟ ซี ของคุณสมเจต เอฟ ซี ของป้าส้มทีมฮักป้าส้มที่เข้ามาด้านหลังสุดนะคะนอกนั้นก็เป็นทีม เอฟ ซี ที่ช่วยเหลือจุนเจือเมตตาหยาดกับทางวัดมาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่หยาดมาปฏิบัติธรรมและโดนใส่ร้าย ต่างๆนานานะคะเราจะไป ถึงคำพิพากษาด้วยกันทุกๆเคสนะคะขอให้เป็นสักขีพยานค่ะวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากค่ะต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าพญานาคบนที่สูงมากเน็ตแทบไม่มีแต่เราได้สิ่งดีๆก็มีสัญญาณเน็ตทำให้เราได้ลงคลิปนะคะสาธุค่ะ บ๊ายบาย